คงมีศรัทธาไม่หวั่นไหวทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรเสียอย่าง วันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความ
อ่ะก็กราบสวัสดีทุกคนนะที่นี่ด้วยนะครับผมก็อยู่ผมเลยนะครับนายต้นนะครับทุกคนครับผมวันนี้ก็จะมาแจกโค้ดกันใช่ครับตามชื่อคลิปเลยครับผมก็แจกโค้ดกันอีกแล้วนะครับทุกคนครับเป็น part สองนะทุกคนใช่แล้วก็เอ่อโค้ดนี้อาจจะเป็นโค้ดของเมื่อวานนะครับผมทำคลิปเมื่อวานไว้แล้วก็เอ่อเป็นคลิปเก่าแล้วแหละแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงไงแต่ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นโมจิใช่ไหมแต่ว่าในคลิปเก่ายังใช้อ่าผลอ่าฟินิกอยู่นะครับก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับทุกคนครับผมก็แต่แจกโค้ดนี่โค้ดเดิมนะโค้ดแค่แค่ห่างกันมาวันหนึ่งนะทุกคนเมื่อกี้ก็เดี๋ยวพาไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับอาจจะเป็นคลิปเก่านะครับผมก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนครับผมแชร์แล้วครับทุกคนครับผมแล้วก็จะพาไปดูคลิปกันเลยนะครับทุกคนครับที่เอ่อ ที่อัดไปเมื่อวานใช่อัดไปเมื่อวานแล้วก็จะเอามาลงนะครับผมใช่ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ดีกว่าทุกคนครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าที่เจอแล้วนะครับทุกคนครับคือแจก new code นั่นเองทุกคนนะครับผมใช่แล้วก็สรุปอัปเดตนิดหน่อยนะทุกคนใช่สรุปอัปเดตนิดหน่อยนะครับทุกคนก็สามารถมาเอาโค้ดกันได้นะครับในช่องของเรานั่นเองทุกคนนะครับผมก็โค้ด new code นะครับผมอ่ะเราเริ่มที่โค้ดแรกเลยดีกว่าทุกคนครับที่เข้ามาใหม่นะครับทุกคนใช่เลยก็เข้าตัวนี้มีโค้ดด้วยเห็นไหมกดกดปุ๊บปุ๊บอ่านี่โค้ดนี้มีมีปุ่ม redeem แล้วสวยกูต้องการปุ่ม redeem มากเลย โอเคทุกคนครับผมป่ะปุ่ม redeem นะครับทุกคนครับผมสามารถใส่กันได้เลยนะครับผมอ่ะโค้ดประมาณนี้อ่ะจะโค้ดทุกโค้ดจะอยู่ใต้ล่าง description นะครับผมก็สามารถใส่กันได้นะครับผมใช่แล้วครับผมก็ประมาณนี้ครับ redeem ไปเลยติ๊กติ๊กอ่า reset stat นะครับทุกคนครับซึ่งทำไมผมต้อง reset stat อ่ะผมอยากรีอยู่แล้วนะครับผมใช่โอเคแล้วก็เอ่อต่อมาครับผมไอ้โค้ดนี้ครับผมอ่าเอ่อตัวมาไอทูมานะครับก็ได้มา สิบ เค money นะครับทุกคนครับผมสามารถใส่ได้นะครับทุกคนดูตังค์ผมนะดูตังค์ผมนะจึ๊บอ่าตังค์อยู่ตังค์ก็เพิ่มเออเพิ่มโดยไม่มีอะไรกันต่อมาครับต่อมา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 นี่โค้ดนี้โค้ดนี้โค้ดนี้ครับ N สี่ Animation นะครับผมใช่ครับผมก็สามารถใส่กันได้เลย redeem ไป redeem ไปเออกูยังไม่ reset มัน reset นี่ว่ะเอาเรียบร้อยกูใช้หมดแล้ว reset เออ reset ครับคนนี้มัน reset นะครับทุกคนครับผมจบแล้วทุกคน เออตัวนี้มีอาหารมีอะไรด้วยตรงนี้อืมเออเออ reset นะครับผมก็ใช้ไปเรียบร้อยแล้วโอเคครับต่อมาครับผมเอ่ออันนี้ครับผมอ่า R O S K ไอ R O S A K I นะครับทุกคนครับสามารถใส่กันได้นะครับผม redeem ไป เออลืมไปมันได้ตังค์มาหมื่นหนึ่งด้วยวะเฮ้ยวันนี้คนเมา ได้ตังค์มาหมื่นหนึ่งนะครับทุกคนครับผมมันมันได้ตังค์มาหมื่นหนึ่งนะครับก็สามารถใส่กันได้นะครับผมโค้ดทุกโค้ดจะอยู่ใต้ล่าง description นะครับผมบอกไปแล้วนี่หว่าเออกูกูพูดไปแล้วนี่เออเออนั่นแหละเออแล้วต่อมาครับผมอ่าคนนี้ครับผมคนนี้คนนี้คนนี้อ่า X I E X E โค้ดนะครับผม X I E A โค้ดนะครับผมก็ redeem ไปเลยนะครับผม redeem นะครับผมอ่าเอออันนี้จะได้ตังค์มาหมื่นหนึ่งเหมือนกันนะเออลืมบอกโอเคครับผมก็อ่าโค้ดทั้งหมดก็มีประมาณนี้ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเอา stat ก่อนเออเอา stat ก่อนเอ่อ stat มันตัดตัดเท่าไหร่วะเอ่อเอ่ออันนี้ห้าร้อย ห้าร้อยเอ่อ นี่ นี่อ่าแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเอ่อนี่มันบินเท่าไหร่บินได้ที่ เอ่อหนึ่งอ่าโอเคไม่ต้อง up แล้วโอเคก็เอ่อ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกว่าร้อยกับแปด โอเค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 มาก็เออแค่นี้ดีกว่าทุกคนนะครับผมก็เรามีแค่นี้ดีกว่าทุกคนนะครับผมก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนครับผมก็เป็นโค้ดที่เออรู้สึกว่าหลอกเลยนะก็รู้สึกว่าอ่าโค้ดจะมาเยอะนะครับผมแล้วก็อัปเดตอัปเดตรอบนี้เยอะมากเลยนะครับทุกคนครับผมใช่อัปเดตรอบนี้เยอะมากนะครับก็สามารถมาใส่โค้ดกันได้นะครับทุกคนครับแล้วก็สามารถมาเล่นกันได้นะอัปเดตเยอะนะครับผมอาจจะพูดอะไรไม่ไม่ถูกต้องก็ขออภัยนะครับเพราะว่าไม่ได้หาข้อมูลนะครับผมแต่เอาเอาที่เดาได้นะทุกคนก็อาจจะเดาได้ถูกอยู่นิดนึงเพราะมี sense มี sense ไงมี sense นะก็ประมาณนี้ทุกคนก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนไปละบ๊ายบาย